สวัสดีครับเรามาที่หมอกผ้าเมืองเลือนอมเจ้าเนาะ
ที่ตั้งแต่
ไอ้เชี่ยมาพี่ตั้งว่ะ
ไอ้ไอ้มันก่อนตั้งแต่
ได้เขาได้บานนี่แหละ
แต่ว่า
ผิดผิดผิด
ผิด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 กับบนว่าผิดจำฮอร์โมนนี่
ผิดผิดผิด
ปืนกลางมันก็มาตัวปืนกลาง
กลางร่องอะที่นั่น มาผิดทางมาผิด
เนี่ยมาเนี่ยปืนพวกกระลามเนี่ย
เรื่องจริงมันก็ไฟแต่ว่า
ถอยนะมันมันหายแล้ว เจอยังไงเนี่ยสกีกาวด้วย
เดี๋ยวนะ เออลงตั้งแต่ผิดทางเลย
แต่น่ะบริยีนะหายนะแน่
มึงขี่ลงไหน
เมื่อกี้หยิบกับปุ่นหนึ่งหนึ่ง หยิบปุ่นกาได้ง่ายอ่าชุกถอยชุกถอยกันครับ
เขาเขาได้หมดละ
เข้ารอดอ่ะ
อีช่างก็ชมาจีตั้งไหนวะ
กูนู้
นู้มาหมาตั้งแต่ไม่อย่างนั้น
อ่าสุดตัว
มาหมาตั้งนานไม่อย่างนั้น
ไปเหนือเนี่ย
เออกำลังลงอ่ะทีไหนป้ายหักเลย
จีกันมานะ
จกนี่เนอะ
<laughs>
ลูกหายไปฮะก็เลย
ลงอ่ะป้ายป้ายป้ายจีพิษนี่เหรอ ครับถึงแล้วครับ
จีกัน
หมอกผ้าหมอกผ้า ดูเป็นนี่ สาวๆอาบน้ำน้ำ เอองานน้ำเป็นคนเข้ามา เดี๋ยวนี้มัน ปีใหม่เลยมาก มาตัวป้ายไงเมื่อไหร่ เออจ้าจ้าก็ได้กัน พอป้ายมันพี่เจียงพอ กูเลยนะไปตั้งดือก็
ที่ได้ยี่ได้เนี่ยเลยลงได้เลยมั้ย
ไอ้หลงงบดิมั้งกายหลงงบดิทุกสักโอ้มารู้นึงก็ มันจวน
จวน
เป็นที่บนห้องชอนดีไง นี่ชอบเขาชอบเลย
หาพี่เดียวมันเตะ
เป็นพอเป็นมือห้องเกิด
ว่าสายสาย
นั่น มันเสียงเขากินได้ก้าวเนี่ย <laughs> หมอลุงกูดื้อไอ้ วายมีสองตีนะไอ้ตั้งเดือนตั้งตีนะนั่น อ๋อเรา toilet special open toilet ไอ้ ที่ได้เมื่อเงี้ยควันทุกวันมั้งอารมณ์เป็นกับอีน้อยนางหมด ปั๊บ เขาในนี้ไอ้เขามันเลยเข้าหัวมาไอ้ตา เมื่อเขาตั้งแต่ตั้งเดียดทอง ตำเข้าไป <laughs> ตำเข้าไป
ตำมาดิ
ตำมาดิกา
เขาเฮ็ดผีด้วย
สวัสดีครับถึงนะครับ ร้านอาหารหมอกผ้าเมืองลินโอ้นี่ตลกดีเลย ตลกตลก โอ้รีวิวสวยๆนะครับผม
เออเล่นหน้าแบบนี้กันนะ
ถึงไหนอะหมู่นี่เนี่ย ว่าตัวรู้สาวๆก่อนเอาสาวๆเอาสาวๆเฮ้ยการการเดี๋ยวมันจังกุ้ยเดี๋ยว จัดไปนะมีเดี๋ยวสาวๆต้อนรับนะครับผมนี่นี่ครับ อ่ามีมาสาวนั่นกับจับเปิ้นเก็บดึงมาแล้วนั่นเออ เปิ้นว่าเรียนกลับมานะไปเปิ้นกลับ โกดกาเปิ้นชิกดึงมานะกับตัวแน่ถ้าเปิ้นเปิ้นดึงมาลำบวงอ่ะมาเลยดิมือ โอ้เสียงเพลงออกแล้วครับ เปิ้นเรียกจระเข้ไว้ในน้ำอ่ะลงอ่ำแล้วก้มมาหำแล้วน่ะ มีเหรอตอกกี้อ่ะ ซ้ำมิงกะลาปาเปิ้นเงินเอ้ยมิงกะลาปากันแน่ บอกชื่อยังล่ะ เฮ้ยเป็นเป็นเป็นนี่กันนะ
อ๋อนี่เลยใบมันใบมัน
เตี้ยไงอ่ะ มาเนี่ยมา เอาสาวมาหมอนูดไว้
ก็เลยกับบ้านพี่กับต้องคุณเจ้านะ
ก็กระจ้องรู้เป็นนั่งอ่ะ ขายไหนครับ ขาตู้ขาตู้ เอาเดี๋ยวไปรวมนี่เลยเนี่ยตัว สาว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 เข้าห้องน้ำถามห้องน้ำเพื่อถามมาเพื่อถามห้องน้ำมา ถามเพื่อถามเพื่อถามมาแล้ว มันจะไปร่วมเนี่ยเดี๋ยวเลยเนี่ย จัดไปนะครับนี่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  ไอ้เยี่ยยี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตัวตรงนี้กัน มาตัวในกำเลยตรงนี้ตรงนี้ลั่นใหม่ สวัสดีครับยินต้อนรับเข้าสู่แห่งเมืองลานหมอกฟ้านะ ไอ้ยีมาเนี่ยเด็ดทองอ่ะ น้ำวุ้นเดือนทอง จัดไปจัดไป เออเร็วเร็วเร็วกำลมกำลม ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่น โอ้
Low battery, please charge.
งุมเหนียวงุมเหนียว ไปด้วยเดียวแล้ว แล้วแล้ว นี่เลย จัดไปนะครับผมเสียงเพลงจะรังนะครับผม เสียงเพลงจะรังมากครับผม เสียงเพลงดังมากเลยนะ โอ้ไอ้ได้อกหักอะแน่เวียนตุ้มน้ำเนอะ
Low battery, please charge.
เออนี่เหรอเพลงกึดกับกำแก้เนาะ เฮ้ยเบี้ยไหนเบี้ยไหนเนี่ยเขาช่วยอ่ะ เขาสาวช่วยอ่ะ เออตัวสีละตั้งอะไรมันตั้งแล้วแหละ ช่วยเท่าไหร่เลย เอาแน่นอนแก้วก็อยู่ตั้งเดือนเนี่ยเหรอโฮมิน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหมกฟ้านะครับผม ที่มาน้ำไม่บรูควายที่มาได้ตีใส่เนี่ย
หมอพระ
หมกฟ้า
ว่า
ปลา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 สก้าหรอ ลาหัว หมอผ้าโซปาติ๊กเปียว อาขา เออหมอหูที่ขวางว่ะ
มาได้
อาขาอาขาตอกก็มาสิงแง่แง่ว่ะ ก็เปิดเอามานะนู้มันสั่งชื่อกองกำเอามาดีในกันเนาะ ที่มาที่มาพี่มือละเบ้ทำนี่ซ้ำไหมเขาจะจ้าไหม เฮ้ยกำลังหูเปิดกินข้าวกันเลยไอ้ มินูมินูมินู เออมินูมาเอาเบียงเออเบียงนี่นั่นแหละ
ใส่หนอง
สองปอกก็หมอสองปอก
นี่แหละ
ใครๆที่ยังไม่เคยมานะก็มาได้เลยนะครับผมร้านนี้นะก็ก็ผ่านด่านเยอะมากครับร้านตรวจเยอะครับ ไม่รู้ว่าเมนูพีมือที่นี่จะเป็นยังไงครับขอชิมก่อนนะครับผม วันนี้หมดไปสามล้านห้าแสนโหเก้าละ
หกหกอ่ะ
ผมเอามา
โอ้
อ๋อ ขอมือได้หมาคนนี้
น้องเอาอ่ะ
มาเว้ย
แม็กแม็กมันขับเปิดน้ำเร็วอ่ะ
เช็คบินเช็คบิน
นาไล่กาผมเด็ก
ดูก็ใส่บาทได้บาทได้กดจับกูพี่ดู
มีทีทีนี้
มาแล้ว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 ตกน้ำปุ่ม
แม็กกันว่า
เลยเนี่ยสุดแต่มามันเหลือสองห้าแค่ปันนะวะ นะ
บัตตี้ว่ะ
เป๊ะอะสองห้าในเป็นอ่านมาก็สู่ใส่ท้องหลอมไปทางน่ะเอิมหนูกับปันไม่เร่งนะ
<laughs>
ปันกับสามแสนหกหมื่น
สามแสนหกหมื่น
โอเคกะ
อ่านมาแทงเลย
หนูอ่านยาวปันยาวอันนี้เอิมเปิดแมส
มาอ่านก็ยาวว่า
ผับผับแม็กกันก็ว่า
เนี่ย ก็เปิดแมสในเปิดดิปันทั้งหมื่นนึง
เออ
เออขนาดเอาแมสลงที่ไหนแกนะหมื่นนึงนะ
ค่ะโอเค
เออพอตกน้ำ
เอออ่านด้วยกันเนี่ยอ่านด้วยกันนะอ่านด้วยกันนะ
อ่ะต้นกันไหนกันเตรียมเด้อ
พอเรียนมาย้อนกำปานะพวกมาได้นะเออ
เอาอย่า สามแสนหกนะปันกะ
กับ เดี๋ยวนะปกี้ตกน้ำปุ่มมวยแล้วมั้ง เฮ้ยเนี่ยบนบ้านล้านหนึ่งคนเนี่ยบนห้องล้านหนึ่งคนเนี่ย หลงหลงไม่ได้หลง
ไปห้างคืออ่านนายกำก็ไล่อยู่ไปไล่ว่าไม่ห้างอ่านนี่จับแน่นอนไว้
เออเราถามนะ
อ่าไม่ต้องว่าอ่านผิดก็ครับ ก็มาขึ้นอะไรอยู่เนี่ย
ไหนพี่ก็รับผิดชอบแกเด้อ รับผิดชอบแกเด้อหายมามาขามเลย ปวดมือเลย จับอ่ะลืมมือ
สอนได้นะสามแสนหกนะปันกะ
ได้ค่ะสามแสน
โอเค
หมอสอนนะหมอสอนเอาก็นั่นก็จะมาตอบกันนะ ลูกลูกกัน
ค่ะยินดีค่ะ
เออยินดียินดี
มาเอาไว้
จื่อล้านเจืองก็ได้มูนะ
เจ้าของไว้
ค่ะช่องตาค่ะ
ฮะ
มันจะเป็นเป็นแม่หันหน้ามันได้ยินที่ไม่เอาแท้
เมาเมาผ้าต้อง
นี่
หน้าก็ไม่หันนะ
มาเหลือโนติเลยติดต่อภายว่าย้อนเบอร์โทรก็มไล่ว่าย้อนหูจักนาปัน
เบอร์โทรจะเสียงปิดไว้สองอัน
ใจ
โทษเจ้าเสียงเนี่ยมัน
เขาสอนเบอร์โทรส่วนเบอร์โทรส่วนตัว เมื่อไรนั่นต้องใจมันก็ย้อนมันแน่
คนตั้งนำตั้งหลายโทษนำหนาใกล้ตีนะ
นี่ก็มาแทง
โทรมาเมื่อไรเนี่ยว่างไอ้
ย้อนเฟียดอะไรเฟียดเจืองอ่ะเฟียดปุ๊กอ่ะ
ผมมาแทงปอกกุ้มมีคนรู้จักกุ้มมีที่นั่ง
เฟซบุ๊กไม่เล่นเหมือนกันโอเคฮะเออย้อนเจอเฟซบุ๊กอะไร
อะไรตั้งหลังนี่มันนี่คือ
จอยจอยยีวาก็ได้จอยยีวาก็ได้
ไอ้ย้อนเปิดเผยก็ย้อนดิ
และค่ะโนบี
โอเคยินดีครับ จัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมดูอ่านนะ
ก็อันนี้มาขึ้นก่อน